เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการบรรยายวันนี้นะครับ ทางคุณม้าอรนภากฤษฎีก็ได้พร้อมแล้วนะครับ ที่จะพบกับทุกๆคนนะครับในการบรรยายพิเศษครับ การบรรยายบุคลิกภาพเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ตลาดแรงงาน ขอเรียนเชิญคุณม้าอรนภาครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะโอ้ยน่าตื่นเต้นมากเลยทำไมคนเยอะอย่างเงี้ยดิฉันจะไม่ค่อยนั่งนะคะเพราะว่าถ้านั่งแล้วมันจะมองไม่เห็นกันเลยอ่ะข้างหลังจะแบบว่าต้องต้องส่งกระแสจิตอย่างเดียวเลยถึงจะเห็น ดังนั้นเนี่ยจะขอมายืนอย่างนี้ละกันนะฮะเดี๋ยวยืนเดินไปเดินมานะฮะโอเคเอ่อขอบพระคุณมากต้อนรับเหมือนอย่างดิฉัน อยู่ในราชนิกูลยังไงก็ไม่รู้ ไม่กล้าลงจากรถเลยเมื่อกี้นี้อ้าย เพราะอย่างนี้เขาทำแบบว่า ต้องราชนิกูลจริงๆนะ โอเคค่ะขอบพระคุณจริงๆแล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ กับการต้อนรับ แล้วก็ กินข้าวยำมาแล้วด้วย เอ่อ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะ ที่ทางมหาวิทยาลัยจัดการให้ นะฮะรูปหน้าใหญ่ กึ่งกลม และเหลี่ยมโอ้โห ขอแนะนำไปยันฮี มีไฟล์ออกจากที่นี่บ่ายสามสี่สิบ มึงบินไปแล้วมึงไปติดต่อกับหมอเลยง่ายดี ให้เขาทุบกะโหลกใหม่หมดทุกอย่าง อย่างที่บอกถ้าสมมุติว่ากลมใหญ่นะอย่าอย่าอย่าไว้ผมปิดลงมาอย่าไว้ผมปกลงมาพยายาม เปิดไว้แล้วก็อย่าไว้ผมยาวนะคะช่วยได้ ผู้หญิงที่ตัวเตี้ยควรแต่งตัวยังไงคนที่ตัวเตี้ยๆเนี่ยนะแต่ถ้าไม่อ้วนเนี่ยนะ แต่งแต่งตัวเนี่ยนะยังไงก็ได้แต่ว่าเล้งของกระโปรงเนี่ยพยายามเนี่ยให้อยู่เหนือเข่า อุ้ยผ่าเพิ่งรู้ตัวว่า กระโปรงผ่าให้อยู่เหนือเข่าอย่างนี้อย่าอย่ายาวมากนะคะแล้วก็พยายามใส่รองเท้าส้นสูงมันจะทำให้ดูตัวยืดได้ใส่เสื้อผ้าลายทางได้นะฮะให้ทางยาวๆอย่างนี้ได้จะช่วยได้มาก เป็นคนเขียนตัวหนังสือใหญ่มาก คนแขนขาใหญ่ตัวเตี้ยผอมเอ๊ะ แขนขาใหญ่แล้วผอมเป็นไปได้ยังไงวะ ต้องมีพุงแน่ๆ แขนขาใหญ่ตัวเตี้ยแขนขาใหญ่ตัวเตี้ยแล้วผอม ตกลงมึงเอาสองคนรวมกันใช่ไหม คือสองคนถามและรวมกันเป็นหนึ่งคำถามใช่ไหม คืออีกคนหนึ่งอ้วนอีกคนหนึ่งผอมแต่งตัวไงวะอุ้ยทำไมรูปร่างอัปลักษณ์เงี้ย แขนขาใหญ่ แขนขาใหญ่พร้อม ตัวเตี้ยด้วย กูว่าไปเกิดใหม่อะไปไป ไปไหนก็ไปอะ อ่ะ เวลาเราเตี้ยๆเนี่ยพยายามอย่าใส่อะไรที่ที่ที่มันดูแบบว่าทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยดูยาว คือต้องทำให้เสื้อผ้าดูน้อยชิ้น ไม่ได้หมายว่านุ่งบิกินี่ไปไหนมาไหนนะ คือหมายถึงว่าให้มันดูน้อยชิ้นอย่าให้รุงรัง นึกออกไหมคะแล้วก็อย่าใช้ผ้าที่มันนิ่มกุยกลายเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะทำไปให้เห็นแนบไปตามบริเวณแขนหรือขาเนี่ยแล้วมันจะดูใหญ่ดังนั้นเนี่ยใช้ผ้าอย่างเงี้ยเป็นผ้าคอตตอนอย่างเงี้ยช่วยได้เรื่องต่อไป หนึ่ง อะไรวะ อะไรวะ เป็นอ๋อปอปาของมึงเนี่ยนะ ปอปาเขียนเหมือนชอช้างอ่ะตัวตีบกันมากเลยเนี่ยมึงเห็นไหมว่าเนี่ยโอ้ไม่เห็นนะช่างมันเถอะ ขีเป็นคนมีหูที่กลาง มีหางด้วยอ้าว ไงครับว่าไงอ่ะ ไม่ไม่เป็นคนมีหูกลางนะคะ จะทำผมทรงอะไรดีจริงๆคนหูกลางเนี่ยพยายามอย่าทำผมตรงมากแต่ถ้าสมมุติว่าผมตรงและบางเนี่ยหูโผล่แน่ นะดังนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าคนที่ผมผม ผมบางแล้วหูกลางต้องอยู่ที่ผมด้วยนะต้องดูก่อนว่าหนาหรือบางในนี้เขาไม่ได้เขียนมา พยายามดัดผมให้มันมีโวลุ่มขึ้น อาจจะเป็นเคอร์ก็ได้นึกออกไหมฮะเพื่อที่จะไปให้มันมีมีมีเนื้อผมหนาขึ้นหูมันจะได้ไม่โผล่ออกมา เพราะมีคนชอบมองว่าผมเนี่ย ชอบมองว่าเป็นทอมอ๋อเข้าใจคือหมายถึงว่าเป็นผู้ชายแต่ว่าลักษณะมันดู อย่างเงี้ยเป็นทอมวิธีการง่ายมากแต่งหญิงเลยจ้า เอ่อพยายามอย่าไว้ผมยาว นะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะฮะตัดผมสั้นไว้แล้วก็เอ่อถ้ามีหนวดน่าจะไว้หนวดได้นิดหน่อยมั้งให้มันดูขึ้นมามันจะได้ดูเข้มขึ้นนะคะ ไม่อยู่ที่แต่งตัวเพราะแต่งตัวมันก็คือใส่เสื้อเชิ้ตนุ่งกางเกงนี้แหละดังนั้นเนี่ยอาจจะตัดผมสั้นแล้วก็ไว้หนวดได้ ผู้หญิงที่มีลักษณะใบหน้ายาวหูกลางควรทำผมยังไงอย่าทำผมรีบลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็ทอนทอนลงมาได้นะคะให้ดูสั้นขึ้นผมหยิกไม่มากตัดแต่งทรงผมยังไงดีเป็นผู้ชายนะคะผมหยิกไม่มากตัดแต่งทรงผมยังไงจริงๆคนคนผมอยากสกอย่างเงี้ยนะก็โอเคนะเอ่อเอ่อจะทำผมอะไรเนี่ยเรียนว่าดูดีแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่เห็นโครงหน้ามันไม่เห็นรูปหน้าเนี่ยบอกบอกยากเหมือนกันนะว่าจะทำผมทรงอะไรนะอยู่ๆก็บอกว่าเป็นผลผมหยิกไม่มากเท่านั้นเองนะฮะ ต้องขอเห็นหน้าหน่อยได้ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวแอบไปถามข้างๆก็ได้นะเอาหน้ามาดูแล้วจะบอกให้ได้ เอ่อส่วนมากไม่ค่อยมีใครไม่ค่อยมีใครดัดขนตาใช่ไหมฮะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า มันดูจะเจ็บ แล้วก็มันดูวุ่นวาย มันดู มัสคาร่าก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างแต่จริงๆแล้วเนี่ยอ่ะมองบน เวลาเราจะแต่งตาเนี่ยถ้าสมมติว่าไม่อยากจะให้มันดูวุ่นวายเนี่ย นะคะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าคุณควรที่จะดัดขนตาแล้วก็ปัดมัสคาร่าจะได้ไม่ต้องทาอายแชโดว์เยอะนึกออกไหมฮะจะได้ไม่ต้องทาอายแชโดว์เยอะอ่ะ เอ่อถ้าคิ้วได้ทรงอย่างเงี้ย ก็ใช้ มัสคาร่าปัด ให้เป็นในลักษณะเป็นแนวนอนอย่างเงี้ยนะคะแล้วเนี่ยอยากจะบอกเอาไว้เนี่ยนะคะ ง่ายๆสั้นๆแล้วนำไปใช้ได้ในชีวิตของตัวเองเลยนะคะถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีบุคลิกภาพที่ดีคือหมายถึงว่าพูดจาก็ดูดีนะฮะสอดถึงบุคลิกภาพดีนั่งก็ดูดีเดินก็ดูดีนะเอาท่องมนต์อันนี้เอาไว้เป็นมนต์อันที่หนึ่งนั่นก็คือคุณต้อง คาถาอันหนึ่งคือ คิดดี ตราบใดที่คุณคิดดีเนี่ยนะทุกอย่างเนี่ยมันจะออกมาเนี่ยดีหมดเลยนะนั่นนะเวลาพอคุณคิดดีเวลาคุณพูดเนี่ยมันคิดก่อนไง มันก็จะพูดออกมาดีไม่ใช่แบบว่าไม่ได้คิดเลยว่าเอ๊ะ อย่างเงี้ยมันก็จะดูไม่ดีบุคลิกก็เสียนึกออกไหมฮะเมื่อคิดดีมันก็จะพูดดีแล้วเวลายืนก็ยืนดี เพราะว่าถ้ามุดคิดดีแล้ว ก็ต้องยืนแบบอืมสำรวมดีถูกต้องคิดไม่ดีก็แบบ เอ้ยเบื่อจริงๆอะไรอย่างเงี้ยหรือเวลานั่งก็เหมือนกันเห็นไหมทุกคนเนี่ยเวลาคิดดีทุกคนก็นั่งนั่งดูดีไปหมดทุกอย่างไม่มีใครแบบว่านั่งขึ้นนอนครึ่งหนึ่งถูกไหมคะอันนั้นเนี่ยเป็นเรียกแบบว่า รีแลกซ์อันนั้นไม่ใช่นั้นดังนั้นเนี่ยขอให้คิดให้ดีทุกอย่างมันก็จะดีเป็นเรื่องง่ายๆอันต่อไปอยากรูปร่างดีไหม มีอีกหนึ่งคาถานะฮะเป็นคาถาที่สอง นะฮะ เอาเข้าน้อย เอาออกเยอะ ไม่ได้หายใจเข้าหายใจออกไม่ใช่นะ เอาเข้าน้อย เอาออกเยอะ เข้าใจคำนี้ไหม พระเดชพระคุณทั้งหลาย เอาเข้าน้อยคือเอาอะไรเข้าน้อย เออเอาออกเยอะทำไง เธอมันก็รู้เรื่องหมดนี่ว่ามึงแล้วมึงจะมาถามกูทำไมเนี่ยเป็นปึกเนี่ยฮะมึงถามทำไม โอ้นะดังนั้นเนี่ยง่ายๆเลยวิธีการง่ายๆนะบุคลิกภาพที่ดีคือขอให้คิดดีตราบใดที่คุณคิดดีแล้วทุกอย่างดีหมดอยากจะรูปร่างดีก็ เข้าน้อย ออกเยอะจบเลยเท่านั้นเองรับรองได้เลยนะคะแต่